มาตามมาวันนี้ขอเชิญท่านมาที่ตลาดสวนกวางตุ้งในอดีตที่นี่คือชุมชนคนกวางตุ้งอยู่กันอย่างหนาแน่นจึงได้ชื่อว่าตลาดสวนกวางตุ้งเราจะมาชมร้านคนกวางตุ้งขายบะหมี่กวางตุ้งแท้ๆที่ร้าน Ho Sek Min มาตามมาครับ
สวัสดีครับ พวกเรา Ho Sek Min ครับ ก็เป็นบะหมี่ที่คุณพ่อทำมาตั้งแต่ปี 2517 แล้วณปัจจุบันเนี่ยก็เป็นผมกับน้องชายก็มาสืบสานต่อ ก็ยังคงรักษาความเป็น original ของตัวเอง เพิ่มเติมด้วยลูกเล่น หรือว่าการ หา target ใหม่ๆ ในแบบฉบับของยุคนี้ครับผม ก็จะเป็นบะหมี่ไข่ล้วนครับ แป้งที่ผสมมากับตัวเส้นบะหมี่เนี่ยจะน้อยมากๆทำให้เส้นเนี่ยจะเกิดความเหนียวแล้วก็นุ่มได้มากกว่าเส้นบะหมี่ที่มันเป็นแป้ง ผมกับน้องชายเชื่ออย่างหนึ่งว่าความคลาสสิกของมันอ่ะมันยังคงขายได้ตลอด และผมต้องการจะส่งต่อเรื่องราวที่คุณพ่อและคุณแม่ผมสร้างเนี่ยไปยังลูกค้าของท่านใหม่ๆ ก็เมนูของร้านนะครับก็จะมีแค่ 3 เมนูคือบะหมี่เกี๊ยวบะหมี่แล้วก็เกี๊ยว แล้วก็แยก 3 เมนูเนี้ยเป็นแห้งกับน้ำ2คูณ3ก็จะเป็น 6 เพราะฉะนั้นร้านของเราก็จะมี 6 เมนูครับผม ราคา 50 บาทครับผมพิเศษ 60 บาท ซึ่งพิเศษตรงนี้ครับโดยพื้นฐานแล้ว ถ้าบอกว่าพิเศษก็จะเป็นพิเศษเพิ่มเครื่องไปเลย แต่ลูกค้าก็ยังสามารถเลือกที่จะเป็นพิเศษหมู หรือพิเศษเกี๊ยวได้ด้วยครับ
เมนูที่สั่งมาวันนี้คือบะหมี่แห้งเกี๊ยวหมูแดง ซึ่งตัวบะหมี่เนี่ยเส้นเล็กหอมนุ่มหมูแดงย่างเองใช้สันคอหมูมีความนุ่มหนึบและหอมหมูย่างอย่างมากราดด้วยกระเทียมเจียวกากมันหมูซึ่งกากมันหมูเนี่ยทุกท่านดูนะครับหั่นได้ชิ้นอย่างเสมอกันแล้วเจียวด้วยความพิถีพิถันสีเหลืองทองหอมนุ่มกรอบหนึบอร่อยพอรวมกันบนบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงแห้งเนี่ยส่งเสริมให้ตัวบะหมี่หอมมันเคี้ยวแล้วเนี่ยนุ่มหนึบสู้ฟันเข้ากันอย่างดีมีเกี๊ยวแห้งชามนี้สั่งแบบธรรมดาราคา50 บาทอีกชามที่สั่งมาคือเกี๊ยวน้ำซึ่งมีเกี๊ยวและหมูแดงปริมาณที่ให้เนี่ยโอ้โหไม่รู้จะถูกไปไหนชามนี้ราคา50 บาทซึ่งน้ำซุปหอมกลมกล่อมปรุงมาอย่างดีได้กินบะหมี่กวางตุ้งโดยคนกวางตุ้งแท้ๆให้ความรู้สึกอินไปกับคำว่าโหเส็กหมิ่นโหเสกเป็นคำภาษากวางตุ้งในภาษาแต้จิ๋วคือหอเจี๊ยโหเสกหมิ่นก็คือหอเจี๊ยหมี่หรือบะหมี่กวางตุ้งอร่อย
Ho Sek Min เราเปิดบริการทุกวันเลยครับ ตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มครับผม ก็ช่องทางการติดต่อนะครับ ก็จะเป็น Facebook IG ก็เช่นกันครับ พิมพ์ว่า Ho Sek Min ได้เลย ในทุกแพลตฟอร์มเลยด้วยซ้ำที่มันมีถ้ามันขึ้นก็จะเจอพวกเราได้เลยครับผม อยากจะสอบถามเรื่องเส้นทางในการมาร้าน หรือว่าสอบถามเรื่องรายละเอียดตัวบะหมี่ หรือว่าการออกงานใดๆก็แล้วแต่สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 086-360-3164 ได้เลยครับผม ส่วนช่องทาง Delivery ก็มีทุกแอปเลยครับผม ไลน์แมน แกร็บ ฟู้ดแพนด้า โรบินฮูด ช้อปปี้ฟู้ดครับผม我哋係泰國廣東賣廣東麵喺泰國嘅，我哋嘅牌子係好食麵。唔該晒。
ร้าน Ho Sek Min ตั้งอยู่ที่ศูนย์อาหารกวางตุ้งในตลาดสวนกวางตุ้ง เพื่อนๆสามารถ search หาคำว่าตลาดสวนกวางตุ้งแล้วขับรถตามมาได้เลย ถ้าขับรถมาให้ยึดเส้นทางหัวลำโพงมุ่งหน้าสามแยกหมอมี ทางขวามือคือซอยประดู่ให้เลี้ยวขวาเข้าไปจอดรถได้เลยครับ มีที่จอดรถบริการชั่วโมงละ 40 บาท 15 นาทีแรกจอดฟรีสำหรับมอเตอร์ไซค์ก็จอดรถฟรี 1 ชั่วโมงแรก ชั่วโมงต่อไป 10 บาท มาที่นี่จอดรถสะดวกสบาย และมีบะหมี่เกี๊ยวกวางตุ้งแสนอร่อยรอให้บริการ ขอเชิญมาอิ่มอร่อยและมีความสุขที่โหเส็กหมิ่น มาตามมาครับ